248 ปีล่วงมาแล้ว เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2310 อันเป็นวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ตลอด 15 ปีแห่งรัชสมัย สยามประเทศได้ดำเนินไปสู่ความมั่นคงในราชอาณาจักร ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ได้สนองงานพระบรมชนกในปกป้องบ้านเมืองตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงปรับปรุงการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นระเบียบแบบแผนในการค้าขายต่างประเทศมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการบำเพ็ญพระองค์เป็นแบบอย่าง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูวันวิสาขบูชาขึ้น ทรงทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมที่ร่วงโรยหายไปเมื่อครั้งเสียกรุง ทั้งในด้านสถาปัตยกรรม งานประติมากรรม งานนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และวรรณศิลป์ นับเป็นยุคทองแห่งงานศิลป์ทั้งปวง กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย